ส่วนที่วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดยะลาค่ะ ก็มีการจัดประชุมวิชาการการแพทย์ฉุกเฉินในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ เพื่อที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ถึงการปฏิบัติงานด้านการแพทย์ฉุกเฉินค่ะ วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดยะลาค่ะ ได้มีการจัดโครงการประชุมวิชาการการแพทย์ฉุกเฉินจังหวัดชายแดนภาคใต้ครั้งที่สองโดยมีเรืออากาศเอกนายแพทย์อัจฉริยะแพงมา เลขาธิการสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติมาเป็นประธานในการเปิดโครงการ และก็กล่าวปาฐกถาพิเศษนะคะ ถึงทิศทางในอนาคตเรื่องของการแพทย์ฉุกเฉินไทย พร้อมด้วยอาจารย์ดอกเตอร์วิชาญพิบาล ผู้อำนวยการวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดยะลา หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาเข้าร่วมที่ห้องประชุมอุทยานการเรียนรู้ ที เค ปาร์ค ยะลาโดยมีผู้ปฏิบัติการฉุกเฉินนะคะ ของหน่วยปฏิบัติการฉุกเฉินระดับสูง สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ แล้วก็นักศึกษาฉุกเฉินการแพทย์มาเข้าร่วมกว่า สามร้อย คนค่ะ
ซึ่งเลขาธิการสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาตินะครับก็ได้กล่าวครับว่า สถานการณ์ปัญหาระบบบริการการแพทย์ฉุกเฉินในจังหวัดชายแดนภาคใต้ยังคงต้องได้รับการพัฒนาโดยเฉพาะหน่วยปฏิบัติการฉุกเฉินระดับสูงที่ออกไปรับผู้ป่วยระหว่างทางที่จุดนัดพบและก็จุดเกิดเหตุประสบการณ์การจัดบริการทางการแพทย์ฉุกเฉินในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้และก็การพัฒนาศักยภาพของผู้ปฏิบัติงานในหน่วยปฏิบัติการแพทย์ฉุกเฉินอย่างต่อเนื่องมีความจำเป็นโดยมีความจำเป็นนะครับในการที่จะต้องเพิ่มเรื่องของขีดความสามารถสมรรถนะเฉพาะทางด้วยเทคโนโลยีที่เหมาะสมและก็การยกระดับศักยภาพของชุมชนในการบริหารจัดการทรัพยากรเชิงพื้นที่เพื่อการพึ่งตนเองครับ
โดยการประชุมวิชาการในครั้งนี้นะคะ ก็เน้นใช้กระบวนการในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม แลกเปลี่ยนประสบการณ์องค์ความรู้จากผู้ทรงคุณวุฒิกับผู้ร่วมประชุมค่ะ เพราะว่านอกจากจะได้รับความรู้จากวิทยากรผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ยังสามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้ถึงประสบการณ์การทำงานร่วมกันในเชิงวิชาการ เกิดทักษะของการทำงานเป็นทีม แล้วก็ความสัมพันธ์ที่ดี ตลอดจนนำความรู้ทักษะแล้วก็สมรรถนะทางด้านการแพทย์ฉุกเฉินที่ได้ใช้เนี่ยค่ะ ได้เรียนรู้ไปใช้ประยุกต์ใช้ใน การทำงานนะคะ ในการปฏิบัติงานก็จะเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ